ซีนขอแต่งชัดๆ แต้วณฐพร อวดภาพหวานไฮโซณัยริมทะเล ซีนขอแต่งชัดๆ แต้วณฐพร อวดภาพหวานไฮโซณัยริมทะเล แฟนๆแห่แสดงความยินดี ทำเอาโลกโซเชียลฮือฮากันยกใหญ่ หลังจากนางเอกสาว แต้วณฐพร เตมีรักษ์ ได้โพสต์ภาพลงในอินสตาแกรมส่วนตัว โดยเป็นภาพซีนหวาน ที่สื่อเรื่องราวแฝงด้วยนัยว่าทั้งคู่กำลังจะมีข่าวดี ออกมาให้แฟนๆได้ยินดีกันหรือเปล่า โดยภาพดังกล่าวเป็นภาพช่วงขาของชายหญิง ที่คาดว่าจะเป็นสาวแต้วกับไฮโซณัย ประนายยืนคู่กันอยู่ริมทะเล ฝ่ายชายใส่กางเกงขายาวสีดำ ส่วนฝ่ายหญิงสวมกระโปรงสีขาวพริ้วไหวสุดโรแมนติก แถมมีแคปชั่นหวานเกี่ยวกับความสัมพันธ์ว่า Only in a relationship with time that space exists งานนี้ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นซีนที่ไฮโซณัยทำเซอร์ไพรส์ขอสาวแต้วแต่งงานหรือเปล่าไม่รู้ แต่ก็ทำเอาแฟนๆและแฟนคลับเข้ามากดไลค์แสดงความยินดีกันอย่างมากมาย แต่จะใช่การขอแต่งงานจริงหรือไม่นั้น ก็ต้องรอให้เจ้าตัวออกมาเฉลยด้วยตัวเองต่อไปจ้า ขอขอบคุณภาพแต้วณฐพร ไฮโซณัย ภาพเป็นแหล่งข้อมูลข่าว ไอ เอ็น เอ็น News ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ